สวัสดีครับ วันนี้รถฟีโน่ผมเนี่ยมีอาการน้ำมันหยดนะครับ จากที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าตัวฝาครอบวาล์ว ด้านบนด้านล่างเนี่ย มันมีน้ำมัน น้ำมันเครื่องนะครับรั่วซึมออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะแก้ไขกันยังไงครับ เครื่องมือที่เราจะต้องมีนะครับก็คือประแจเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีตัวไขควงนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ ไขควงแบนนะครับ ตัวเล็ก ครับ มีเครื่องมือทั้งหมดแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือกุญแจรถครับ ไปกันเลยครับ ครับ ในการถอดตัวเปลือกของมันเนี่ยก็จะมี ตัวน็อตที่เป็น น็อตแฉกนะครับ ทั้งหมด อยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะต้องถอดยังไงบ้าง นี่ครับ เริ่มจากถอดน็อต ครับตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องเปิดตัวเบาะออกมาด้วยก็จะมีน็อต สองตัวนะครับ ทางด้านโน้นด้วยนะครับ แล้วก็ใช้มือ เอื้อมลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีช่องให้เรา สอดมือเข้าไปอยู่ แล้วก็นะครับ ตบ ตบเปลือกออกมา มันจะมีเป็นล็อกนะครับ ก็ ตบระวังนิดนึงครับ โอเคนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาก็ถอดน็อตเพิ่มอีกทั้งหมดสามตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวนี้ตรงพักเท้านะครับ ครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ประแจเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ขันเปิดตัว ตัวฝาครอบวาล์วนะครับ ก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกมาเลยครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีตัวน้ำมันนะครับ ก็ที่ขอบขอบของมันจะเป็นเป็นยางนะครับ เขาเรียกว่าโอลิงครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันด้วย spare part ของ Yamaha นะครับ เป็น เป็นของแท้นะครับ ก็ตัวหลักหลักสิบนะครับ น่าจะยี่สิบห้าบาท แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ แงะออกมา แงะตัว แงะโอลิงตัวเก่าออกมานะครับ จากที่แงะออกมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวโอลิงตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับตัวฝาอีกฝาหนึ่งด้วยนะครับ นะครับ โอ้ขาดเลยครับ แค่แค่ลองบิดดูนะครับ ยางมันเสื่อมสภาพแล้วครับ รถมันรถมันเก่าแล้วครับ หลายปีแล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับ เป็น spare part ตัวใหม่ของเราครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับตัวฝาวาล์วนะครับ กดลงไปให้สนิทนะครับทำแบบเดียวกันนะครับกับฝาวาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับ เทียบให้ดูระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับกดไปให้ติดให้สนิทเลยนะครับ ต่อมาก็ประกอบฝาวาล์วเข้ากับที่เดิมนะครับก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยก่อนนะครับ รอบๆของตัวเกลียวนะครับ จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้ให้ตึงมือก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้ประแจ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ขันอัดเข้าไปให้แน่นนะครับ เอาแค่ตึงมือพอนะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ หมุนทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ใช้ประแจขันอัดเข้าไปครับ จากนั้นก็เช็ดรอบๆนะครับ ไม่ให้ คราบน้ำมันเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับ จะได้ตรวจสอบได้ง่ายถ้าเกิดการรั่วอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็ประกอบตัวชุดเปลือกนะครับกับ เข้าที่เดิมนะครับ อันนี้ก็ทำย้อนสเต็ปไปนะครับ ตัวเปลือกเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะของเขี้ยวเนี่ยให้ให้สอดใต้เปลือกด้านบนนะครับ นะครับ ให้สอดใต้เปลือก สีขาวนะครับ แล้วก็ตบเข้าไปครับ โอเคครับ จากนั้นก็ใส่น็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ครับแน่นหนาครับ แล้วก็เอาชุดเปลือก ด้านบนเนี่ยมาใส่กลับคืนที่เดิมนะครับ ต้องเปิดเบาะนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันสอดเข้าไปได้ แล้วก็ใช้หลักการเดิมครับ ตบครับ ครับฝั่งนี้ยังไม่ชิดก็ตบอัดเข้าไปอีก ตบลูดขึ้นด้านบนครับ จากนั้นก็ใส่น็อต ที่เหลือนะครับ กลับเข้าสู่ที่เดิมนะครับ
You're making me stronger, making me stronger.
เรียบร้อยครับ ก็ปิดตัวฝาเบาะครับ ทำเองง่ายๆนะครับ แค่ซื้อโอลิงมาเปลี่ยนแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปร้านให้เสียเวลาครับ